ท่านสมภาร เนี่ยท่านสมภารพูดออกมาจากประสบการณ์ภายใน คือพูดตามภาพ ถ้าใครพูดตามภาพเวลาส่งประสบการณ์อย่างนี้นะจ๊ะ จะแก้ไขง่ายหรือจะแนะนำต่อไปง่าย แต่ถ้าพูดตามแพทเทิร์นเนี่ยนะ นี่คือ ได้ยินได้ฟังอะไรมาเนี่ยนะ แต่พูดไปตามสูตรเลยปรูด พวกนี้เนี่ยนะ อีกนาน <laughs> นี่สิบอกให้ อย่างนี้ท่านสมภารพูดตามภาพ เห็นอย่างไรพูดเท่านั้น พูดอย่างนั้น เห็นเท่าไรพูดเท่านั้น นี่นะ <laughs> ไม่พูดเผื่อแผ่ <laughs> อย่างนี้ง่ายแนะนำง่าย นี่นะ ถ้าพูดเป็นสูตรสำเร็จเป็นแพทเทิร์นปรูด นี้นะ <laughs> มันจะยากมากเลย นี่เลยต้องโดนดัดหลัง <laughs>